สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับแจ็คเชียงดาว อี พี สิบหก ครับวันนี้ผมได้มีโอกาสเช่าเหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับมาสองเหรียญเลยวันนี้ได้เหรียญเนื้อนวะกับเหรียญเนื้อทองแดงมานะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาแยกพระแท้เก๊ด้วยกันนะครับผมใครที่มีในมือนะครับอยากรู้ว่าพระของท่านเก๊หรือว่าแท้นะครับก็รับชมคลิป อ่าที่ผมทำได้เลยนะครับดูจบ เป็นแน่นอนนะครับแยกได้แน่นอนนะครับว่า เวลาเซียนนะครับดูพระนะครับเขาแยกแท้เก๊กันยังไงนะพระรุ่นนี้นะมีค่านิยมนะครับผมมีราคาเล่นหากันนะครับผมสำหรับพระรุ่นนี้นะครับจึงทำให้มีพระเก๊ออกมาจำนวนมากนะครับผม ใครที่มีในมือนะครับหรือว่าอยากกำลังจะศึกษานะครับอยากจะรู้วิธีการดูนะครับการแยกแท้เก๊นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกจุด ตายจุดจ่ายเงินเวลาเซียนพระ ใช้ดูนะครับนี่ เหรียญนะครับจะเป็นแอ่งกระทะนะพี่นะเหรียญเขาจะไม่บวมนะครับผมเหรียญจะไม่บวมนะเหรียญแท้ๆเนี่ยจะเป็นแอ่งกระทะนะครับผมด้านหน้าเนี่ยเป็นพระครูบาศรีวิชัยครึ่งองค์นะพี่นะเป็นพระครูบาศรีวิชัยครึ่งองค์นะครับแล้วก็ด้านข้างจะเขียนว่าครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับผม นักบุญแห่งล้านนานะครับปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับผมพระรุ่นนี้นะ มีสองบล็อกนะครับผมมีสองบล็อกก็คือบล็อกเสียนหนามกับบล็อกเสียนโล้นนะเหรียญที่ผมนำมาเสนอวันนี้เป็นบล็อกเสียนโล้นนะพี่นะทั้งคู่นะเป็นบล็อกเสียนโล้นทั้งคู่นะครับผม อ่า ด้านหน้าครับด้านหน้านะครับหูเหรียญนะพี่นะทรงหูเหรียญต้องเป็นทรงนี้เท่านั้นนะพี่นะต้องเป็นทรงนี้เท่านั้นนะครับรอยอ่ารูเจาะหูนะครับจะต้องเป็นรูเบอร์นี้เท่านั้นนะครับผม หูพระเนี่ยจะยกสูง จะมีช่องจะมีช่องไฟนะครับถ้าหูแบบติดตรงนี้ก็ไม่แท้นะพี่นะต้องมีช่องไฟแบบนี้นะพี่นะจะไม่มีเนื้อเกินนะครับผมจะต้องมีช่องไฟแบบนี้นะครับหูพระนะครับผม เวลาเราได้เหรียญมานะครับเราหยิบกล้องขึ้นมานะจับเหรียญให้ถนัดมือนะครับตะแคงนะครับ เหรียญนะครับต้องเป็นแอ่งกระทะผิวเนี่ยจะต้องเป็นลมประมาณนี้นะครับอารมณ์ประมาณนี้นะผิวแบบผิวลมพระปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับผมพระของเขาจะแกะบล็อกเป็นแอ่งกระทะนะครับผม ดูให้เป็นแอ่งกระทะถ้าบวมนะครับผมเก๊ทันทีนะครับพระนะครับเวลาเราลงกล้องไปเราเราดูนะครับหน้าครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับต้องไม่ผิดเพี้ยนไปจากนี้นะพี่นะต้องไม่ผิดเพี้ยนไปจากนี้นะครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับผม ใบหน้าคมชัดลึกนะครับดวงตานะครับลึกคมชัดนะครับผม อ่าตะแคงดูนะครับตะแคงดูจะเห็นความคมชัดจะเห็นเส้นขนแมวนะพี่นะตรงลูกอ่าตรงคอของครูบานะครับจะปรากฏเส้นแตกนะพี่นะ จะปรากฏเส้นแตกนะครับผม เดี๋ยวผมจะพยายามให้เห็นชัดที่สุดนะครับผม อ่าเห็นไหมครับจะมีเส้นแตกนะครับจะมีเส้นแตกคมๆนะครับ ตรงแบบขอบๆนะพี่นะตรงแบบขอบๆนะครับผมเราลงกล้องเนี่ยดูครับใบหน้าครูบาจะมีเส้นขนแมวนะครับผมคมๆเลยครับพี่ครับเส้นผมนะครับผมตรงริ้วจีวรนะครับ จะปรากฏพวกเส้นขนแมวนะครับคมๆนะครับผม นี่นะครับ ริ้วจีวรพวกนี้นะครับ ริ้วจีวรพวกนี้นะครับจะมีเส้นขนแมววิ่งวิ่งคมๆนะครับตรงลูกกระเดือกจะมีเส้นแตกนะครับผมใบหน้าครูบาต้องใบหน้าใบนี้เท่านั้นนะครับผมเวลาเราลงกล้องลงไปต้องจดจำใบหน้าครูบานะครับผมผิดเพี้ยนไปจากนี้ผ้าเก๊แน่นอนนะครับผม นี่ พี่เห็นไหมพวกเส้นขนแมวนะครับวิ่งแบบเฉียงเฉียงนะพี่นะวิ่งแบบเฉียงเฉียงนะครับผมจะปรากฏทุกเหรียญนะครับผมความคมความตึงนะครับนี่ตัวหนังสือนะครับจะต้องคมเป็นแท่งคล้ายกับเส้นขนมจีนนะพี่นะ เวลาลงกล้องไปพยายามดูความคมความตึงให้เป็นนะพี่ นี่พระของเขาออกปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ ออกปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ เหมือนกันทุกเหรียญนะพี่นะ นี่ตรงแบบเขาเรียกว่าตรงช่องไฟที่ผมชี้เมื่อกี้นะครับจะมีเส้นพวกเส้นขนแมววิ่งเป็นแนวแนวขวางประมาณ สามสี่ เส้นนะพี่นะ วิ่งเป็นแนวขวางประมาณ สามสี่ เส้นนะครับผม เราลองมาดูเนื้อนวะนะพี่อันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับผมผ้ารุ่นนี้แยกโค้ดชัดเจนนะเนื้อทองแดงจะต่อโค้ดจอจานนะครับผมเนื้อนวะจะต่อโค้ดสอสารานะพี่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับด้านหลังเนี่ยพี่เห็นไหมจะมีเส้นแบบ ขนแมววิ่งแนวขวางนะครับประมาณ สามสี่ เส้นนะพี่นะประมาณ สามสี่ เส้นในช่องไฟระหว่างเหรียญกับหูเหรียญนะครับจะมีช่องไฟตรงนี้นะพี่นะ ตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกนะครับเส้นขนแมววิ่งแนวขวางประมาณ สามสี่ เส้นนะครับผม เนื้อนวะนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อนวะนะครับผมบล็อกเสียนโล้นนะเออผมลืมไปนะครับอันนี้นะครับจะเป็นบล็อกเสียนโล้นนะครับถ้าเป็นบล็อกเสียนหนามนะเสียนของท่านก็จะเป็นจุดเป็นจุดเหมือนเส้นผมอะครับเหมือนเส้นผมอะครับอันนี้จะเป็นบล็อกเสียนโล้นนะครับผม นี่เส้นแตกที่ลำคอนะครับผมเส้นขนแมวตามใบหน้าครูบานะครับ สองเหรียญนี้ใบหน้าเดียวกันนะจดจำให้แม่นนะพี่นะจดจำให้แม่นนะใบหน้าครูบานะครับผม เส้นแตกนะครับนี่โอ้โหลงกล้องไปนะพี่นะ คมชัดเจนนะครับผม คมชัดเจนครับตัวหนังสือคมเป็นแท่งนะพี่นะ เหรียญจะเป็นแอ่งกระทะไม่ว่าจะเป็นทองแดงหรือนวะนะครับเหรียญของเขาจะเป็นแอ่งกระทะนะครับผม พระรุ่นนี้เล่นง่ายนะครับใครใครที่แบบมีพื้นฐานเรื่องพระเครื่องนะสำหรับพระรุ่นนี้นะธรรมชาติเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็คือ เบสิกนะครับผมเบสิกการดูเหรียญนะครับ พี่ดูครับเส้นขนแมวนะครับใครมีเหรียญนะครับและมีตำหนิตามที่ผมกำลังส่องให้ท่านดูนะครับ พระของท่านโอกาสแท้สูงนะครับ อ่า อันนี้นะครับเนื้อนวะจะจะแยกโค้ดนะด้านหลังเนี่ยจะเป็นยันห้าพี่จะเป็นยันห้าแล้วก็เขียนว่ารุ่นพิเศษแล้วมีต่อโค้ดนะพี่นะ ถ้าเป็นสอสาราแบบนี้จะเป็นเนื้อนวะพี่ถ้าเป็นสอสาราแบบนี้จะเป็นเนื้อนวะนะพี่นะ ถ้าเป็นจอจานแบบนี้จะเป็นเนื้อทองแดงรุ่นนี้ดีหน่อยนะครับผมแยกโค้ดชัดเจนนะครับเนื้อทองแดงก็ตอกจอจานนะครับเนื้อนวะก็ตอกสอสารานะครับผม เราลงกล้องลงไปเนี่ยผิวเหรียญเวลาปั๊มจะเกิดกระแสนะพี่นะเนี่ยไอกระแสเนี่ยคือสาดออกด้านข้างนะพี่นะสาดออกด้านข้างนะคือว่ากระแสเหรียญนะครับผมพระแท้จะเกิดจากการปั๊มนะพี่นะเวลาพระถอดออกไปเนี่ยความตื้นมันก็จะจะถอดไป <coughs> จะถอดพระแท้ไปก็ความความคมจะไม่เท่าพระแท้นะครับผม ตัวยันนะครับโค้ดจะเกิดจากการตอกนะพี่นะเวลาเราลงกล้องลงไปเนี่ยเสี้ยนพวกเสี้ยนโค้ดอะไรเนี่ยสำคัญจดจำให้แม่นนะครับผม โค้ดต้องเป็นโค้ดสอสลาตัวนี้เท่านั้นนะครับผม รุ่นพิเศษนะครับ เหมือนกันทั้งสองเหรียญนะครับเหมือนกันทั้งสองเหรียญนะ หลักพิจารณาการดูนะครับทรงหูเหรียญนี่ก็สำคัญนะพี่นะ นี่ ทรงหูเหรียญนี่ก็สำคัญนะครับผม ขอบเหรียญจะมีขอบปิ้นนะพี่นะแล้วก็คล้ายกับแบบ แบบสับสับสับขอบเหรียญนะครับพี่ครับเขาเรียกว่ายังไงดีอะครับผมเส้นแบบ เส้นสับอะพี่เส้นสับของของ ของเหรียญเวลาตัดนะพี่นะ จะปรากฏทุกเหรียญนะครับผม นี่จะมีขอบปิ้นแบบนี้นะพี่นะคมๆนะพี่นะและมีเส้นแตกตรงนี้นะครับผม จะมีขอบปิ้นคมๆและเส้นแตกตรงนี้นะครับ เหรียญเนื้อนวะก็เหมือนกันนะพี่นะเหรียญเนื้อนวะก็มีเหมือนกันนะครับนี่เส้นแตกตรงนี้นะครับผมต้องคมๆนะพี่นะแล้วขอบเหรียญเนี่ย พระแท้ต้องแบบนี้อ่ะจุดจ่ายตังค์นะครับของเซียนนะครับเวลาเช่าเช่าซื้อเหรียญรุ่นนี้นะ ไม่ต้องอะไรมากนะครับผมถ้าพระ พระแบบเราดูหน้าดูหลังเสร็จเรียบร้อยพิจารณาเสร็จเรียบร้อยนะจุดสำคัญจุดจ่ายตังค์นะครับของเซียนพระ ที่ เช่า เหรียญรุ่นนี้นะก็คือจุดนี้นะครับอ่านี่ครับตัวตัดตัวนี้นะครับตัวตัดตัวนี้นะครับผมถ้ามีตัวตัดตัวนี้แท้เลยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าจุดจ่ายตังค์นะครับเวลาเซียนเช่าซื้อนะครับก็พิจารณาหลายๆอย่างรวมกันนะครับผมผ้ารุ่นนี้นะครับใครมีนะครับอยากจะปล่อยให้ผมเช่าบูชาก็ยินดีรับเช่านะครับยินดีรับเช่านะครับส่งรูปพร้อมราคามาในอ่าในไลน์นะครับที่ผมลงไว้อยู่ข้างล่างใต้คลิปนะครับผม ใครมีแบบนี้ก็ยินดีรับเช่านะครับใครเห็นคลิปนี้นะครับผมแล้วมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับก็กราบสวัสดีครับขอตัวก่อนนะครับผมร่ำรวยเงินทองทุกท่านนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ